ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย มีท่านผู้ฟังได้ถามปัญหามาว่า การทำบุญผ่อนส่งนั้น ได้บุญหรือไม่ และถ้าเรารับปากว่าจะผ่อนส่งแล้ว ถ้าผ่อนส่งไม่ไหว เลิกผ่อนส่ง จะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ญาติโยมก็ได้ถามมาด้วยความปรารถนาดี อาตมาก็ขออาศัยหลักธรรม ในทางพระพุทธศาสนาตอบโยมดังนี้ 1. การทำบุญไม่มีผ่อนส่ง เพราะทำแล้วทำเลย ทำแล้วเสร็จเดี๋ยวนั้นได้เดี๋ยวนั้น ทุกคนมีสิทธิ์ทำบุญได้เท่ากัน เพราะ วิธีทำบุญมีตั้ง10ประการ จะนับให้แบบด่วนๆ ประการที่1ทำบุญด้วยการให้ทาน ให้ข้าว ให้น้ำ ให้ผ้า ให้ยาน และแน่นอนที่สุดปัจจุบันนี้ก็มักจะทำบุญด้วยปัจจัยกันบ้างตามสมควร ตามความจำเป็นค่าน้ำค่าไฟ ช่วยกันตามศรัทธา อันนี้ก็เรียกว่าอามิสทาน ต่อไปยังมีธรรมทาน การที่พวกเราได้ทำธรรมะขนาดสั้นกัน แล้วก็มอบแก่พี่น้องที่สนใจธรรมะทั่วโลก อันนี้ก็เป็นธรรมทาน ต่อไปอภัยทาน ก็คือเรื่องใดที่เราขัดข้องหมองใจกัน เราก็อภัยกัน นี่ข้อเดียวแต่ว่าแยกย่อย3อย่าง ต่อไปศีล การสมาทานศีล5 การสมาทานศีล8 หรือบวชเป็นสมณเณร บวชเป็นพระ อันนี้ก็เป็นบุญตรงๆ การเจริญภาวนา การเจริญสมถะ คือทำจิตให้สงบ หรือวิปัสสนา เจริญปัญญาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่ก็3แล้วนะ ภาวนา 4 อปาจายนามัย คือการอ่อนน้อมถ่อมตน งั้นเวลาโยมไปไหนไหว้พระเนี่ยไม่ต้องผ่อนส่ง <laughs> ใช่ไหม ยกมือไหว้ปุ๊บได้เลย ไม่ต้องค่อยๆผ่อนส่งทีละครึ่ง นี่บางทีอาตมาเคยเห็นนะเวลาเด็กกราบก็กราบทีละมือนะ อันนี้อาจจะกราบแบบผ่อนส่งก็ได้ <laughs> ทีหลังต้องลงพร้อมกันนะ ใช่ไหมกราบทีละมือไม่ต้องลงพร้อมๆกันสวยๆ อันนี้เรียกว่าได้บุญอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อไปวยาวัจจมัยขวนขวายช่วยเหลือ เช่นญาติโยมโดยเฉพาะสังเกตสุภาพสตรีมาวัดก็บึ่งเข้าครัว บึ่งไปที่โน้นที่นี้ตรงไหนมีไซต์งานบึ่งไปตรงนั้น อันนี้ก็เรียกว่าเป็นวยาวัจจมัยบุญสำเร็จด้วยการขวนขวายช่วยเหลือ ต่อไปธรรมเทศนามัยบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม ธรรมัสวนามัยบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม นั้นอาตมาก็ขอบใจทุกท่านที่มาฟังธรรมหรือที่ได้ฟังธรรมเพราะเปิดโอกาสให้อาตมาได้ทำบุญ สิ่งสำคัญสูงสุดที่ญาติโยมมาวัดเนี่ย แล้วก็ให้พระเทศน์พระขอบใจมากเพราะพระได้ทำบุญเพราะมีผู้ฟังโยมก็ได้ทำบุญด้วย พูดให้ทันสมัยหน่อยเรียกว่าจูงมือกันขึ้นสวรรค์ทั้งคู่เลย แต่บางทีโยมขึ้นสวรรค์ไปก่อนไปเฝ้ายมบาลก่อนพระเทศนโมเดี๋ยวโยมก็ม้อยหลับไปแล้วนี่เรียกว่าชิงเฝ้ายมบาลก่อนเลยชิงลงมือก่อนได้เปรียบ ต่อไปก็ ปฏิทานามัยบุญสำเร็จด้วยการอุทิศส่วนบุญ แต่เวลาใครไปวัดอาตมาก็เชิญกรวดน้ำหน่อย อันนี้ก็เคยเล่าให้ฟังหลายรอบแล้วเรื่องการกรวดน้ำนี่คือทำบุญชนิดหนึ่งอย่ามองข้าม ต่อไปอนุโมทนาใหม่ เวลาใครไปทำบุญบอกว่ามาจะทำบุญนะเอาบุญมาฝากเราก็ยกมือรับด้วยความปลาบปลื้มก็ได้บุญแล้ว ต่อไปทิฏฐุชุกรรมทำความเห็นให้ตรง เช่นเห็นว่าบุญผ่อนส่งไม่ได้ ทำอย่างไรก็เท่านั้น แต่ขณะเดียวกันคำหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไม่ใช่ผ่อนส่งแต่ตรัสว่าสุขโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สั่งสมสะสมไม่ได้แปลว่าผ่อนส่ง ฉะนั้นปัจจุบันนี้ถ้าใครนำบุญออกมาขายมาแบ่งขาย ฉันให้จองหน้าต่างราคาเท่านั้นจองเสาราคาเท่านั้นจองพระองค์ละเท่านั้นเท่านี้ไม่เรียกว่าทำบุญ แต่เรียกว่าซื้อของให้วัด ซื้อเสาให้วัด ซื้อหน้าต่างให้วัด หรือซื้อของใช้ให้วัด เหมือนโยมมาวัด วัดไม่มีจานก็ซื้อจานให้วัด อย่างไงอย่างนั้น ทีนี้บุญไม่ได้อยู่ที่ว่าเงินซื้อตรงนี้ไม่ใช่บุญ แต่บุญอยู่ที่หัวใจที่ปีติหรือไม่ อยู่ตรงนั้น ส่วนเรื่องของการซื้อของให้วัด การนำเงินมาช่วยกันก่อสร้างเสนาสนะ เพื่อใช้จ่ายยามเพื่อไม่ได้ใช้ยามจำเป็น มีที่จอดรถยามจำเป็นอะไรต่างๆ ตรงนั้นแล้วแต่ศรัทธาไม่ต้องผ่อนส่ง ฉะนั้นการทำบุญแบบผ่อนส่ง เช่นบอกว่าจะทำบุญ 1,000 บาท ผ่อนเดือนละ10 อันนี้ไม่ถูกหลักพระพุทธศาสนา ทำไมไม่ถูกหลัก เพราะทำบุญแล้วต้องหลุด ไม่ใช่วิตกหรือกังวล ถ้าโยมไปรับปากกับพระว่าจะทำบุญ 1,000 บาท ผ่อนเดือนละ10 กว่าจะครบพันไม่ได้บุญเอาเลย เพราะไม่ปลื้ม ห่วง วิตก กังวล บางทีบอกว่าลูกจะต้องหยุดเรียนซะก่อนนะ แม่ต้องไปทำบุญก่อน อย่างนี้ก็แย่ เพราะแม่ต้องการ500 ไอ้หนูก็ต้องการค่าเทอม500 งั้นหนูออกโรงเรียนก่อนนะ แม่ติดพระอยู่ แม่ค้างพระอยู่ อายเขาตายเลย พระวัดไหนก็อายก็ถึงที่นั่นแหละ ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ได้บุญ ทำไมยังยืนยันว่าไม่ได้บุญ เพราะมันเป็นห่วง แต่ทำบุญนี่คือหลุดเลย เนี่ยวันนี้โยมเอาแกงมาหม้อหนึ่งมาวัดได้ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปผ่อนส่งแล้ว รับพรแล้วกรวดน้ำเสร็จแล้วไปนอนปลื้มอยู่แล้ว ไม่ต้องคิดเป็นราคาหรอก มันได้ที่กายที่วาจาที่ใจ ฉะนั้นตรงนี้ก็ขอตอบโยมฟันธงกันเลยว่าการทำบุญผ่อนส่ง ที่ขึ้นไว้ 1,000 2,000 3,000 กี่หมื่น ไม่ได้บุญ ได้แต่ความวิตก ได้แต่ความกังวล ฉะนั้นการที่พระชวนโยมทำบุญผ่อนส่ง เท่ากับว่ามัดใจโยมไว้ ไม่ปล่อยให้อิสระเป็นบาปอีกต่างหาก ฉะนั้นวัดไหนมัดโยมอย่างนี้ปล่อยซะเถอะ ปล่อยให้โยมได้ทำบุญตามความสบายใจ วันนี้ไม่มีตังค์ขอให้ได้มาฟังธรรมด้วยความสบายใจก็ได้บุญ วันนี้ไม่ได้มีเงินติดกระเป๋ามาช่วยล้างจานนี่ก็ได้บุญไวยาวัจจมัย วันนี้ไม่ได้มีเงินพกติดตัวมาเห็นพระเดินลงทำวัดนั่งสมาธิยกมือไหว้สาธุอนุโมทนาก็ได้บุญ อันนี้เป็นบุญข้อ10คือทำความเห็นให้ตรง ตอนนี้กำลังระบาดนะทำบุญผ่อนส่งเนี่ย กำลังระบาดหลายแห่งเอาโยมติดไว้ก่อนค้างไว้ก่อน อันนี้ก็หมายถึงว่าทางวัดเกิดความละโมบทรัพย์ อยากได้ทรัพย์ไปอย่างเดียวโดยไม่คิดถึงความถูกต้อง ฉะนั้นทางวัดถ้าจะทำอะไรก็ทำซื่อๆตรงๆแน่นอนที่สุดก็รับจากหัวใจที่โยมรู้สึกว่าก่อนทำเป็นสุขกำลังทำเป็นสุขทำแล้วเป็นสุขอย่าไปบีบบังคับ ปฏิทางวัดทำไม่รู้ไม่ชี้ แล้วก็ตอบว่าไม่ได้เอาปืนไปจี้หัวให้ทำบุญนี่อยากทำเองนี่ปากก็พูดไปอย่างนั้น แต่ว่าการใช้เทคนิคของแต่ละวัดนั่นแหละต้อนโยมเข้ามุมอับ เมื่อโยมรับปากไว้ 3,000 เนี่ยกลับมาบ้านนอนไม่หลับต้องทำงานเพิ่มขึ้น บางคนแก่แล้วจะต้องกลับไปเสิร์ฟอาหารต่ออีกเพราะอะไรค้างพระอยู่ไม่พอเนี่ยเคยได้ยินแล้วก็สลดใจเหมือนกันฉะนั้นก็ขอให้ปล่อยโยมไปเถอะให้ท่านได้ทำบุญทั้ง10โดยประการใดโดยประการหนึ่งได้กอบโกยบุญแท้ใส่หัวใจและแน่นอนที่สุดหากมีเงินมีทองจะทำบ้างก็อนุโมทนาสาธุแต่ไม่ต้องใช้วิธีการจับมัดกันแบบนั้น ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงมีหูตาสว่างไสว ทำบุญด้วยกายวาจาใจที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ก่อนทำเป็นสุขกำลังทำเป็นสุขทำแล้วเป็นสุขทุกทิพาราตรีกาลเทอญ